จะไปไหนไปไหนนะไปไอโบบายเย็นื่อไอโบบายไปไปขี้ยมงานดะไอโบบายเยนสนุกไหมวันนี้เรียนสนุกไหมมีเพื่อนไหมเปยอืมใช่วันนี้คุณครูดุไหมนั่นวันนี้คุณครูดุไหมลูกฮะสนุกไหมวันนี้แน่หูอยากไปเจอเดี๋ยวแม่ถามก่อนว่าสนุกแน่นอนกลางวันไหม ได้นอนกลางวันไหมวันนี้ได้นอนกลางวันไหมอยกไปต้ปนใบจนเทพอยากที่สาจอยากไปต้นใบอยากไปสี่วันตัวโตไปได้ะเดี๋ยวถามก่อนวันนี้สะโดนได้นอนไหมดได้นอนกลางวันไหมห่วยอ้าวมาเร็วมาเร็วไม่กลับบ้านใช่ไหมอามาสาะพายกระเป๋าอะรลากกระเป๋าลูกง่ะ,ะโอเคป่าวะ ลากกระเป๋ามาอะระวังเหยียบที่นกนะ,ะน,น้าเห็นไหมอันนี้แม่เดี๋ยวแม่แบกอันนี้ให้อ่าลากลากไปแม่ระวัเหยียบที่นกมันจะตายอยู่อืมมาลากมา,า,กาอ่าลากกระเป๋ามามาอ่ะมาสิ ู S <S ือเจ็บชกเขีงเออรู้เนาะทำไมรู้เรื่องบมดเลยเนี่ยลูกเก่งจังเลยเอ้าวมา เอาใบใบกล้องให้แม่ก่อนนี้ให้ใบกล้องให้น่อยอาคิดไว้ยิ้มปากจูแม่นูอยอยากไปอโดูปายโอเคปากจูก่อนไม่ใบด้วย